อันนี้ส้มตำคุณแม่นะคะ ส้มตำหม่าม้า โบแล้วก็ฝรั่งลูกชิ้นฝรั่ง นี่ส้มตำลูกสาว ตำปลาร้าเหมือนกัน ญาดา
สวัสดีค่ะ ร้อน
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยร้อน
ส้มตำอร่อยไหม
ส้มตำอะไรใจร้อน
ส้มตำปลาร้า
ส้มตำปลาร้าใหญ่
กินเป็นเหรอ
ไม่เป็นผิด แต่เราไม่ชอบอันเนี้ย
กินใส่พริกนิดนึง ใส่พริกนิดนึงไงมันจะได้มีรสชาติ อืมอันนี้ของเด็ก
แต่เราไม่ชอบอันเนี้ยไม่เคย
อันนี้ของคุณแม่ ใส่หน่อไม้ฝรั่งด้วยนะคะ
ไม่ชอบมะเขือเทศ
อัสเปเชอร์ ตำแต
หมดแล้วจ้ะ
ง หน่อไม้ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอก แต่ยาดาก็กินไม่ได้อยู่ดี กินกับข้าว น้ำแดง ยาดาน้ำอะไร บับเบิ้ลที
อืม
บ๊ายบาย ขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ ว้าย ปากเต็มไม่พูด
บอก